สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮากะตามหัวข้อเลยเนาะจ้าเนาะ เอาเลขมาให้อีกแล้วจ้าทุกคนจ้า เอาตัวเลขมาให้ทุกคนแล้วเนาะจ้าเนาะ เอามาให้แล้วเด้อ ผู้ใดมีโชคก็ยินดีนำเด้อจ้า ยืนยันอีกรอบหนึ่งเนาะ งวดนี้ก็หวังว่าสิมาอีกเนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะ นี่ ยืนยันอีกรอบนะคะ ลายมือตัวเองไม่มีแปลกปลอมนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เนาะจ้ะ พี่หนูก็มาพ้อกันคือเก่าแล้วนะจ้า แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้าทุกคนจ๋า ซื้อก็ซื้อให้เบิ่งงบประมาณเจ้าของนำเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูก็บ่แม่นเทวดาเด้อจ้ะ สิได้บอกเลขบ่เคยผิดเนาะจ้ะนะ บ่มีเจ้าใดที่บอกเลขบ่เคยผิดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ต้องฝากกันไว้นำ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยนำเด้อจ้าทุกคนจ๋าเนาะจ้ะ ตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์ก็หนาวเด้อจ้ะ มื้อนี้ตอนเนี้ย 4 องศาจ้ะ ซุมื้อนี้ก็ต้องเปิดแอร์อุ่น ต้องห่มผ้าใส่เสื้อให้อุ่นตลอดเวลาแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าหนาวละ แต่หิมะยังบ่ตกจ้ะทุกคนจ๋าเนาะจ้ะ มื้อนี้พี่หนูก็มีตัวเลขมาฝากทุกๆคนคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ก็หวังว่างวดนี้ก็สิเข้าอีกเนาะจ้ะเนาะ สิเข้าอีก สิพาทุกคนรวยอีกเนาะจ้ะ ดีใจเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ อันพี่หนูเองก็บ่อยากเชื่อหรอกจ้าว่าสิเฮ็ดได้ แต่มันอยู่ตามสูตรจริงๆจ้ะ งวดเมื่อกี้ จริงๆแล้วในสูตรพี่หนู คือพี่หนูจับให้ตัวเดียวเลยคือ 461 นั่นแหละจ้ะ คือแบบว่านั่นมันอยู่ในสูตรเลยจ้ะ มันผิดตัวเดียว คือมันเอา 6 มาเบิ้ลหน้าแค่นั้นเองจ้ะ จริงๆมันอยู่ตรงเดียวกัน ตรงมันที่เคยออกจ้ะ เคยออกสามตัวตรงๆนั่นนะจ้ะ แต่ว่าก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ ดีงาม <laughs> ดีงาม <laughs> เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะ มันต้องมีสักวันหนึ่งเนาะที่พี่หนูเฮ็ดเข้าสามตัวตรงๆเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเคยเข้ามาหลายครั้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มีความหวังเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนก็ต้องมีความหวัง หลายคนก็รอคอยเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูก็ดีใจเด้อจ้ะ ที่พี่หนูนำโชคมาให้ทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูก็เป็นคนธรรมดาเด้อจ้ะ พี่หนูบ่แม่นหมอมอหมอทรงแต่อย่างใดเด้อจ้ะ พี่หนูเฮ็ดเอาเลขเฮ็ดตามสูตรคือเก่าจ้ะ เลขเฮ็ดมือเฮ็ดตามสูตรเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูสิบ่เอาสูตรไผมาใส่ดอกจ้ะ เอาแต่เลขประจำวันเนาะจ้ะมาใส่ เอาเลขประจำวันแล้วก็เอามาบวกกับอีกเจ็ดสูตรเนาะจ้ะเนาะ มาใส่กัน มันก็เลยได้เป็นเลขตัวเลขวิ่งออกมา แล้วบัดนี้ตัวใดมันชน พี่หนูก็จับออกมาเป็นตัววิ่ง แล้วพี่หนูก็เลือกเนาะจ้ะ พี่หนูก็เลือก แต่ก็บังเอิญเลือกแม่นเนาะจ้ะเนาะ หลายคนก็สามารถจับเองได้เด้อจ้ะทุกคนจ้า จับเองได้ จับคู่เองได้เลย บางทีบ่ต้องรอพี่หนูเด้อจ้ะ หลายคนที่จับถูกสามตัวตรงมาแล้ว ถูกโต๊ดมาแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า พี่หนูก็ให้แม่นมา บ่นับงวดบ่ถ้วนน่ะเนาะจ้าทุกคนจ้า ตั้งแต่เปิดช่องมาได้เนี่ยจะ 2 ปีแล้วจ้า พี่หนูก็คิดว่าพี่หนูบอกเลขถืกหลายกว่าผิดเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า ถ้าบ่ไปเจอตอก็คงสิบ่สะดุด <laughs> เนาะจ้าทุกคนจ๋า แล้วเฮาก็หวังว่างวดนี้ก็สิเข้าคือเก่าอีกเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า นี่จ้า เลขที่พี่หนูให้เด้อจ้า พี่หนูก็สิเขียนไว้ชัดเจนเด้อจ้า โอ้ย เว้าไปนำกลืนน้ำลายไปนำปากแห้งจ้า พี่หนูให้ชัดเจนเด้อจ้ะ เลขพี่หนูเฮ็ดโตกัน เฮ็ดโตกันโตเด่น พี่หนูก็ติ๊กไว้ให้เรียบร้อยชัดเจนเด้อจ้ะทุกคนจ๋าเด้อ สิได้บ่ต้องถาม บางคนเข้ามา เห็นเฮาเขียนหัวข้อว่าบอกเลขเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ฝากไว้นำเด้อจ้ะ ฝากไว้นำสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งน่ะจ้ะ บ่ต้องถามพี่หนูดอกจ้ะ เข้ามาเบิ่งกันหัวข้อว่าบอกเลข เจ้าก็เบิ่งให้มันฮอดตัวเลขก่อน เจ้าจั่งค่อยเม้นถาม บ่แม่นว่าเจ้าเข้ามาปุ๊บได้ตัวใดผัดว่า ได้ตัวใดผัดว่าเนาะจ้าทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นการแบบว่าพี่หนูก็เอาง่ายๆซะ พี่หนูให้แล้วค่ะ พี่หนูขึ้นหัวข้อว่าเป็นเลขเนาะจ้ะเนาะ เอาเลขมาให้ เอาโชคมาให้จั่งซี้ ก็ให้เข้าใจเลยว่าพี่หนูให้แน่นอนจ้ะ พี่หนูบ่เอาไปเสี่ยงดอกเด้อจ้ะ บ่แม่นหยังดอก อันเซิงหุนหวยจ้ะ พี่หนูเป็นคนหุนหวยเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่าอันบอกเลขไปแล้วจั่งซี้นะจ้ะ ก็บอกว่าให้เขาเบิ่งเอาเด้อจ้ะ ว่า เพราะว่าพี่หนูเฮ็ดเป็นสาธารณะเนาะจ้ะเนาะ ก็เว้ายาวนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดเป็นสาธารณะอยู่แล้ว พี่หนูก็ให้ทุกคนเบิ่งอยู่แล้ว พี่หนูให้ฟรี ไม่มีเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ให้ฟรีๆ กรุณาดูเอานะคะ แล้วก็อีก มีอีกคนประเภทหนึ่ง <laughs> มีอีกเด้ ฮอดมื้อเลขออก ขอร้องเถอะจ้า มื้อเลขออก ตอนเช้ามันก็ยังมีคนนั่น มีคนมาถามอยู่จ้ะ คือแบบบ่อยากเข้าเบิ่ง บ่อยากค้นหาเฮาในยูทูบ บ่อยากเบิ่ง แต่อยากได้เนาะจ้ะเนาะ แต่อยากได้ แชทมาถาม แชทมาถามว่า ได้ตัวใด มักตัวใดงวดนี้ คิดว่าตัวใดสิมา อันขอร้องละ อย่าถามเถาะ มื้อเลขออกเนาะจ้ะเนาะ มื้อเลขออก อย่าถามเถาะ ตื่นเช้าขึ้นมา เวลากับเมืองไทยมันต่างกันเนาะจ้ะเนาะ เวลากับเมืองไทยมันต่างกัน ให้จ่มแหน่เด้อจ้ะ เวลากับเมืองไทยมันต่างกัน บางทีตี 2 ตี 1 ตี 3 แชทมาแล้ว แป้งมาแล้วจ้ะทุกคน ให้เห็นใจแหน่เด้อจ้ะ บางเทื่อพี่หนูเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อบางมื้อเนาะจ้ะ บ่ได้ซุมื้อดอกจ้ะ บางมื้อพี่หนูก็เหน็ดเหนื่อยเด้อจ้ะ พี่หนูเฮ็ดงาน บางมื้อพี่หนูเฮ็ดงานกว่าพี่หนูสิได้นอน ตี 5 อยู่เมืองไทย 6 ทุ่มอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ เอ้ย บ่แม่น 6 โมงเช้าอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ พี่หนูจั่งได้นอน แล้วพวกคุณตื่นกันมา 7 โมง 8 โมงเช้า พวกคุณแชทแล้วจั่งซี้ เห็นใจกันแหน่เด้อจ้ะ ให้เข้าใจกันเนาะจ้ะเนาะ จ่มหลายแล้วล่ะ ขอโทษเด้อจ้ะ <laughs> ขอโทษเด้อจ้ะ เอ้า พี่หนูก็มาให้เลขแล้วเด้อจ้ะ ให้เข้าใจกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ หนูก็มาให้เลขเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็นชัดอยู่เนาะจ้ะ เห็นชัดอยู่เนาะ ตัวใดเด่นพี่หนูก็ติ๊กไว้ให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ เด่นพี่หนูฟัน 5 เด้อจ้ะทุกคน ตัวเด่นของพี่หนูคือพี่หนูฟัน 5 5 กับ 9 5 กับ 9 มาได้ทั้งสองตัว แต่พี่หนูฟัน 5 เพราะมันชน 5 จ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ วิ่ง 5 เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ มื้อนี้พี่หนูเฮ็ดมื้อวันที่ 21 เด้อจ้ะ พี่หนูเฮ็ดมื้อวันที่ 21 พี่หนูก็สิลงไว้เลย ตื่นเช้ามาวันที่ 22 ก็สิเห็นเลขละ พี่หนูก็สิลงดึกๆ จ้ะ พี่หนูก็สิลงมื้ออื่นเช้าของวันที่ 22 นั่นเนาะจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ ขอให้ทุกคนมีโชคอีกเด้อจ้ะเด้อทุกคนจ้า เฮามีโชคร่วมกันอีกเนาะจ้ะ ขอให้ทุกคน พี่หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ มีโชคแล้วก็ได้ซื้อแนวกินแซ่บๆ กินเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดขาดพริกก็สิได้ซื้อพริก ผู้ใดขาดน้ำปลาก็สิได้ซื้อน้ำปลา ผู้ใดปวดหัวก็สิได้ซื้อยากินเนาะจ้ะเนาะ อันพี่หนูก็เป็นกำลังน้อยๆ ให้ด้วยใจ <laughs> เนาะจ้ะ แล้วก็ฝากสนับสนุน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากซับสไครบ์เพิ่มให้แน่ในช่องน้อยนำเด้อจ้า ช่องสาวเขากระโดน ขอกำลังใจแน่เด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้ทำช่องใหม่ขึ้นมาช่องหนึ่งจ้ะ เป็นชื่อว่าสาวเขากระโดนหนูเด้อจ้ะ เขียนเข้าไปเลยก็จะเห็น ซับเพิ่งได้ 500 กว่าซับจ้ะ ขอกำลังใจให้ได้จัก 1,000 ซับก่อนจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูสิได้ไลฟ์สดเอา พอให้ช่องนั้นผ่าน เพื่อเอาไปให้เป็นของทำมาหากินให้น้องหรือให้หลานนะจ้ะ พี่หนูเฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้ะ สำหรับผู้ใดที่ติดตาม แล้วก็ผู้ใดที่มาซับสไครบ์ช่องใหม่ให้พี่หนูเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อย่าลืมเด้อจ้ะ สาวเขากระโดนจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามที่แน่นหนาเนาะจ้ะเนาะ ที่ติดตามที่แน่นหนา เป็นหยังพี่หนูคือบ่ไลฟ์สดเนาะจ้ะ พี่หนูเฮ็ดอิหยังหลายอย่างโพดจ้า มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ไลฟ์สด ก็บ่คิดว่าจะไลฟ์สดนะจ้ะ ก็เลยเอาเป็นคลิปเอาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาส่ำนี้แหละจ้า บ่มาโดนดอกจ้า เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่มีหยังสิเว้าเนาะจ้ะเนาะ ก็เว้าฝากกันเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณ บ่มีหยังสิเว้า บ่มีหยังสิตอบแทนดอกจ้า ก็มีแต่หวยดีๆ กับคำขอบคุณเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ FC เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อย่าข้ามหนังขายยาเด้อจ้า อันนั้นล่ะ อันค่าโทรศัพท์พี่หนูเนาะจ้ะเนาะ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่ชมจนจบ ชมทุกคลิป ติดตามตลอด ก็ดีใจเด้อจ้ะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักมากๆ เลยจ้ะทุกคนจ้า ซึ่งว่าบางครั้งพี่หนูก็อาจสิตอบคอมเมนต์ช้าเนาะจ้ะเนาะ ก็เว้าอีกแล้วล่ะ <laughs> บางครั้งอาจสิตอบคอมเมนต์ช้า บางครั้งอาจสิแบบ ยากเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้พี่หนูกะกับพ่อใหญ่กะกำลังทำเอกสารไปเมืองไทย ยุ่งยากมากๆ เลยจ้ะ เงินค่าตั๋วอันเก่าก็เขาก็ยังบ่คืน แล้วก็ต้องซื้อตั๋วใหม่ แล้วก็จองโรงแรม เตรียมจองโรงแรมสองคนก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทจ้ะ แล้วบัดนี้ แล้วก็พ่อใหญ่ก็ต้องได้ซื้อประกันอีก ได้ซื้อประกันนั่นโรคระบาดนี่อีกจ้ะ เป็นอีหยังที่รายจ่ายหลายมากๆ เลยจ้ะช่วงนี้ แล้วบัดนี้พี่หนูก็ยากนำ ทั้งเฮ็ดงานนำ แล้วก็เตรียมตัว เตรียมตัวทุกอย่างอะนะจ้ะทุกคนจ๋า เตรียมตัวทุกอย่าง เตรียมตัวแพ็คของ เตรียมตัวติดต่อแพ็คของส่ง อันใดที่ว่าสมมุติว่าร้านบ่มีคนเซ้ง บ่มีคนเซ้งก็บ่เป็นหยัง พี่หนูก็สิเก็บเอาพวกของจำเป็นกลับ เพราะว่าพี่หนูเสียดายของทำงานพี่หนู พี่หนูเสียดายจ้ะ เพราะว่าพี่หนูเป็นคน ของทำงานพี่หนูเฮ็ดมาจักกี่ปีแล้ว พี่หนูฮัก พี่หนูบ่ทิ้งเด้อจ้ะ พี่หนูสิบ่ทิ้งถังขยะเด้อจ้ะ พี่หนูเอาอันใดไปได้ พี่หนูสิเอาไปนำซี้นะ เพราะว่าไปเมืองไทยพี่หนูก็ไปเปิดนวดอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าพี่หนูเบื่อ พี่หนูก็สิตังค์บ่พอใช้แหน่ ก็สิได้เฮ็ดงานตั๊วเนาะ คนเฮาเนาะ ไผสิไปฮู้แม่นบ่จ้ะ อนาคตแม่นบ่จ้ะ เพราะว่าพี่หนูมีเตียงนวดไว้ครบเบิดแล้วจ้ะ พี่หนูแค่ไปติดแอร์แค่นั้นล่ะ พี่หนูก็สามารถเฮ็ดงานได้เลย อยู่เมืองไทย อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า ลูกค้าก็เต็มอยู่จ้ะ ไปยามใดก็ถามยามนั้นจ้ะ ลูกค้า <laughs> เนาะจ้ะ นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้าสู่ทุกคนฟัง บางครั้งอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่ บางครั้งก็อาจสิมาช้าแหน่ ผิดพลาดแหน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็สิบ่ลืมดอกเด้อจ้ะ หวยพี่หนูก็สิลงให้คือเก่าจ้ะ พี่หนูก็ก่อนสิสิ้นเดือน ก่อนใกล้มื้อหวยสิออก พี่หนูก็สิมาสรุปให้ มาจับสามโตให้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า โอเคเนาะจ้ะ เฮาลากันไปก่อน พ้อกันในคลิปถัดไป รวยๆ เด้อจ้ะทุกคนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า รวยๆ จ้า แล้วก็เลิฟๆ ทุกๆ คนเลย เลิฟๆ FC ทุกๆ คนเลยจ้า